ขณะเดียวกันนะคะตำรวจก็เชื่อว่าคนร้ายที่ชิงเงินจากธนาคาร UOB ที่ขอนแก่นต้องมีมากกว่าหนึ่งคน เนื่องจากว่าจำนวนเงินนะคะมีถึงสามถุงขนคนเดียวไม่หมดแน่ค่ะ
ไปดูความเห็นจากพันตำรวจโทถนอมสิทธิ์วงวิจารณ์รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นก็บอกว่าขณะนี้ได้นำพนักงานของบริษัท จี โฟร์ เอส ซึ่งเป็นบริษัทรับขนเงินของธนาคาร UOB ไปสอบปากคำทั้งสามคนโดยสรุปว่าคนร้ายนั้นได้ถุงเงินไปทั้งหมดสามถุงรวมเงินที่ถูกชิงไปทั้งหมดหกล้านสองแสนบาทซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำพยานเพิ่มเติมรวมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจากที่อื่นๆตลอดจนตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีจากหน้าธนาคารไปตามเส้นทางบ้านสีฐาน
ส่วนรูปพรรณของคนร้ายนะคะก็เป็นชายสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน เนื่องจากว่าคนร้ายต้องแบกถุงบรรจุเงินขนาดใหญ่ไปถึงสองถุง และวางไว้ที่บริเวณช่องวางขาด้านหน้าของคนขับรถจักรยานยนต์ ซึ่งก็ทำให้ลำบากในการขับขี่ค่ะ โดยตำรวจยังไม่ได้ตัดทิ้งนะคะประเด็นคนในรู้เห็น